สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ความทุกข์เกิดขึ้นที่ใจ นะครับสาเหตุของความทุกข์ก็เกิดขึ้นที่ใจ ความดับทุกข์ก็เกิดขึ้นที่ใจนะแล้วก็เหตุให้ถึงซึ่งความดับทุกข์นะครับก็เกิดขึ้นที่ใจ สรุปแล้วนะครับทั้งหลายทั้งปวงในคำสอนพระพุทธเจ้าพุทธศาสนาเนี่ย เกิดขึ้นที่ใจทั้งสิ้นนะครับมันไม่ได้นะอยู่ที่สถานที่ นะไม่ได้อยู่ที่เครื่องแบบ เราจึงมองเห็นข่าวในช่วงนี้นะครับเป็นข่าวที่ มันก็ทำให้ชาวพุทธนะเกิดความสับสนงงงวยนะเกิดความรู้สึกจิตตกนะศรัทธาเสื่อมอยู่บ้าง แต่ก็ต้องเตือนสตินะครับว่ามันเป็นเฉพาะบุคคลนะที่ถูกสมมุติให้เข้ามานะเป็นสมมุติสงฆ์มาเป็นนักบวชมาเป็นภิกษุ แต่เนื่องจากว่าเป็นผู้ที่มีจิตใจที่ไม่เข้มแข็งนะเป็นผู้ที่มีจิตใจที่ยังไม่เด็ดเดี่ยวเพียงพอ นะเป็นผู้ที่ยังฝึกฝนอบรมนะเจริญสติปัฏฐานสี่นะเจริญโพธิปักขิธรรมสามสิบเจ็ด นะเจริญอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยยังไม่ดีเพียงพอนะครับทำให้เป็นผู้พ่ายแพ้แก่อำนาจกิเลสตัณหาภายในจิตใจตัวเอง นะเพราะฉะนั้นผู้ที่นะครับตัดสินใจออกบวช นะปลงผมออกบวชนะนุ่งผ้ากาสาวพัสเนี่ยนะภิกษุเนี่ย จึงพึงระมัดระวังให้ดีนะเพราะว่าเมื่อท่านตัดสินใจนะครับปลงผมออกบวชนะเป็นภิกษุเนี่ย แต่ว่าท่านได้ทำพันธสัญญานะกับพระธรรมเอาไว้นะกับพระพุทธเจ้าเอาไว้ ว่าท่านจะให้ความเคารพนะครับในพระธรรมวินัยนะในศีลในสิกขาบทแม้เล็กน้อยนะ แล้วโดยเฉพาะนะเรื่องของศีล นะในขั้นปาราชิกเนี่ยสำคัญมากๆนะเพราะว่า ถ้าท่านสวมเครื่องแบบนะซึ่งใน ศีลในธรรมวินัยกล่าวไว้นะว่าภิกษุเนี่ยก็ต้องมีผ้านะติดตัวเนี่ยสามผืน เพราะฉะนั้นเมื่อผ้าสามผืนเนี่ยเป็นเครื่องเตือนใจนะเมื่อท่านจะทำผิดปาราชิกเนี่ย นะท่านต้องรู้ละ นะว่าท่านจะทำผิดปาราชิกเนี่ยผ้าสามผืนเนี่ยท่านต้องสละออกละ นะท่านจะอยู่ในเพศของ บรรพชิตของนักบวช นะครับของความเป็นภิกษุไม่ได้ละ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นพันธสัญญาท่านต้องทราบก่อนนะครับนะมันปาราชิกเนี่ย นะจึงเรียกว่าเป็นโทษหนักเลยอะนะถ้าภาษาคนพูดก็แบบว่าเป็นโทษประหารนะ ซึ่งเราก็มาเข้าใจกันนะว่าปาราชิกเนี่ย ก็มีสี่ประการนะ ในพระธรรมวินัยนะที่พระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับได้ตั้งไว้ก็คือการเสพเมถุน นะครับการลักทรัพย์ นะการฆ่ามนุษย์นะครับแล้วก็การอวดอุตริมนุสธรรมนะที่ไม่มีในตน มันภิกษุนะรูปใดเนี่ยนะที่ละเมิดนะครับใน ศีลในธรรมวินัยสี่ประการนี้นะครับก็คือการเสพเมถุน การลักทรัพย์นะการฆ่ามนุษย์แล้วก็การอวดอุตริมนุษยธรรมที่ไม่มีในตนเนี่ยปาราชิกนะครับ นะก็บอกว่าเครื่องแบบนั้นเป็นเครื่องเตือนใจ มันใครที่ทนไม่ไหวพูดง่ายๆนะอยู่ในเครื่องแบบแต่ทนไม่ไหว พ่ายแพ้กับกิเลสตัณหาภายในจิตใจตัวเองนะครับราคะ นะครับ โลภะ นะแล้วก็โทสะโมหะเนี่ย นะท่านก็ลาสิกขาออกมานะไม่จำเป็นต้องอยู่เป็นภิกษุ นะซึ่งผมเคยเล่าให้ฟังนะครับว่าความทุกข์เนี่ย นะมันดับที่ใจความทุกข์เกิดขึ้นที่ใจก็ดับที่ใจนะครับมันไม่ใช่ดับที่วัดไม่ใช่ดับที่ศาลปฏิบัติธรรม นะมันไม่ใช่ดับเพราะว่าใส่เครื่องแบบซึ่งก็พิสูจน์มาแล้วนะตามข่าว ว่าที่ผู้ที่ปลงผมออกบวชนะครับสวมเครื่องแบบ นะอยู่ที่วัดสถานปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่สามารถนะครับที่จะดับทุกข์ในใจตัวเองได้ นะไม่สามารถที่จะเอาชนะกิเลสตัณหา นะครับที่อยู่ในจิตใจตัวเองได้สุดท้ายก็ ไปทำการละเมิดนะครับพระธรรมวินัยในขั้นปาราชิกสี่เนี่ยนะครับ ก็เป็นผู้พ่ายแพ้นั่นเองนะ ถ้าเราจะมองอีกแบบหนึ่งก็คือว่าปาราชิกเนี่ย นะสำหรับนักบวช นักบวชก็คล้ายๆกับนักรบ นะนักรบที่เรานึกถึงเป็นทหารสวมเครื่องแบบโอ้โหเต็มยศเลย นะเพราะฉะนั้น นักบวชที่สวมเครื่องแบบเต็มยศก็คือผ้ากาสาวพัสเนี่ยก็คือเป็นการประกาศตนว่าจะเข้าสู่สมรภูมิรบ กับกิเลสในจิตใจตัวเองนั่นแหละ นะเพราะฉะนั้นเครื่องแบบนี้จึงสำคัญในเชิงสัญลักษณ์ ว่าเราปฏิญาณตนเองนะให้พันธสัญญานะต่อพระพุทธเจ้า นะว่าเราจะเป็นนักรบกิเลสในจิตใจตัวเอง นะด้วยการสวมเครื่องแบบคือผ้ากาสาวพัส ซึ่งเป็นธงชัยของพระอรหันต์ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย นะเมื่อเราตัดสินใจเป็นนักบวช นะสวมผ้ากาสาวพัสเนี่ยเราก็ถึงต้องเคร่งในพระธรรมวินัย ต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งต้องมีจิตใจที่เด็ดเดี่ยว นะต้องฝึกตัวเองให้หนักนะฝึกตัวเองให้เข้มข้น ในการเจริญสติปัฏฐานสี่ในการเจริญโพธิปักขิยธรรมสามเจ็ดในการอยู่บนเส้นทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปด นะครับแต่ถ้าวันใดเนี่ย นะจิต นะเขาเรียกว่ามันพ่ายแพ้ต่ออำนาจกิเลสตัณหาภายในจิตใจตัวเอง นะนั่นก็คือว่าจิตนะครับมันเริ่มมีอาการที่เรียกว่าอ่อนแอ นะสู้กับนะกิเลสตัณหาในจิตใจตัวเองไม่ได้ นะก็เกิดการไปละเมิดนะครับพระธรรมวินัยนะในขั้นปาราชิกข้อใดข้อหนึ่ง อย่างการเสพเมถุนนะครับ นะหรือว่าการลักทรัพย์ นะหรือว่าการฆ่ามนุษย์นะครับแล้วก็การอวดอุตริมนุสธรรมที่ไม่มีในตนเข้าเนี่ย ท่านต้องรู้นะครับว่าท่านจะต้องสละ นะเครื่องแบบออกนะสละผ้ากาสาวพัสออก นะลาสิกขาออกมาจริงๆไม่ต้องลาสิกขาแล้วมันขาดแล้วนะถ้า จิตท่านรู้ตั้งแต่แรกว่าสู้ไม่ไหวแล้ว นะความหมายคือ อำนาจจิตนะอำนาจธรรมในจิตใจเนี่ยมันสู้อำนาจกิเลสตัณหาไม่ได้ละ ราคะโลภะโทสะโมหะเนี่ยสู้ไม่ได้ละ แต่ท่านยังไม่ละเมิดนะ ท่านยังไม่ละเมิดถึงขั้นปาราชิกนะแต่ว่าในใจท่านน่ะรู้ตัวเองอ่ะพูดง่ายๆนักรบรู้ตัวเองว่ากำลังจะรบแพ้ นะเพราะฉะนั้นก็เลย ประกาศลาจากความเป็นนักรบ ก็ถอดเครื่องแบบผ้ากาสาวพัสนะวางลง แล้วก็ลาออกจากนะนักรบ ลักษณะแบบนี้ก็เรียกว่าลาสิกขาบท อย่างนี้ยังไม่มีโทษไม่มีอะไรเลยเพราะว่าตัวเองรู้ตัวเอง แต่สำหรับผู้ที่ เขาเรียกว่าอยู่ในเครื่องแบบ นะเป็นนักบวชอยู่นะนุ่งผ้ากาสาวพัสนะผ้าสามผืนเนี่ยนะติดตัว นะเป็นเครื่องหมายธงชัยของพระอรหันต์เนี่ย รู้ทั้งรู้ว่าอยู่ในเครื่องแบบ นะครับแต่ก็พ่ายแพ้อำนาจของราคะ โลภะโทสะโมหะ เกิดการทำผิดพระธรรมวินัยข้อใดข้อหนึ่งเพียงแค่ข้อเดียวนะแค่ข้อใดข้อหนึ่งนะครับ เช่นการเสพเมถุน นะการลักทรัพย์ การฆ่ามนุษย์นะครับหรือว่าการอวดอุตริมนุษยธรรมที่มีในตนเนี่ย อันนั้นคือท่านปาราชิก คำว่าปาราชิกก็คือมันขาด นะจากความเป็นภิกษุแล้วอะนะจริงๆแล้วท่านไม่ต้องไปลาสิกขาจริงๆมันขาดนะจากความเป็นภิกษุแล้ว ถ้าเราเปรียบเสมือนนักรบอะที่สวมเครื่องแบบอะมันก็คือนักรบที่ตายคาสนามรบ นะด้วยอำนาจกิเลสตัณหาเรียบร้อยแล้วอะ เพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นนักบวชอะเป็นภิกษุก็ดีนะภิกษุณีนะแม่ชีสามเณรอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในเครื่องแบบประกาศตนว่า ฉันเป็นนักรบ นะนักรบธรรมะนะที่จะ สู้กับกิเลสในจิตใจตัวเองเนี่ยนะประกาศตนออกมาด้วยเครื่องแบบ นะ แต่พอวันหนึ่งเนี่ยนะเราละเมิดศีลนะคราวนี้ผมเจาะจงมานะครับเพราะเพราะว่าใน แม่ชีสามเณรเนี่ยนะก็เรียกว่ายังไม่ชัดเจนเหมือนภิกษุแล้วกันนะก็เจาะจงไปที่ภิกษุเลย ภิกษุเนี่ยมีปาราชิกสี่เนี่ยเป็นโทษประหาร นะก็แบบความหมายคือใครเนี่ยอยู่ในเครื่องแบบแล้วละเมิดนะในปาราชิกสี่เนี่ย ก็สิ้นจากความภิกษุแล้วอะไม่ต้องไปลาสิกขาแต่ถ้าเกิดท่านใดอะนะอยู่ในเครื่องแบบแล้วรู้ตั้งแต่แรกว่าสงสัยอยู่ยากแล้วนะอยู่ในผ้ากาสาวพัสอยู่ในเครื่องแบบนักรบกิเลสเนี่ย อยู่ยากแล้วนะเพราะว่าสู้อำนาจกิเลสตัณหาไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นราคะโลภะโทสะโมหะเนี่ยถ้าลาสิกขาบทออกมาถอดเครื่องแบบนักรบกิเลสเนี่ยเอาวางไว้เนี่ย นะยังมีคุณมีประโยชน์มากกว่านะ นะเพราะว่าท่านยังออกมาเป็นชาวบ้านฆราวาสรักษาศีลห้า นะยังสามารถที่จะเจริญธรรมได้ดับทุกข์ในใจตัวเองได้นะมีความก้าวหน้าในทางโลกทางธรรมต่อไปได้ แต่เกิดท่านอยู่ในเครื่องแบบ นะเป็นภิกษุอย่างเงี้ย นะอยู่ในผ้ากาสาวพัสอย่างเงี้ยท่านรู้ทั้งรู้นะ ว่า ธรรมวินัยเนี่ยสำคัญในปาราชิกสี่เนี่ยแต่ท่านก็ยังข้าม ข้ามเส้น นะข้ามพันธสัญญาที่ให้ไว้พุทธเจ้าเนี่ย ทันทีที่ข้ามเส้นเนี่ยท่านขาดจากความเป็นภิกษุเรียบร้อยแล้ว นะในปาราชิกสี่เนี่ยนะ ถ้าเปรียบเสมือนนักรบก็เป็นนักรบที่ตายคาสนามรบนะด้วยข้าศึกคือกิเลสเรียบร้อยแล้ว แต่ที่มันก่อบาปเวรภัยให้กับตัวเองกับสังคมกับพุทธศาสนาเนี่ยก็คือการที่ท่านนะยังไม่ ถอดเครื่องแบบวางลง นะ ว่าตัวเองเนี่ยนะเป็นผู้ที่ พ่ายแพ้แล้วนะเป็นผู้ที่ตายคาสนามรบนะด้วยอำนาจกิเลสเรียบร้อยแล้ว แต่ยังหน้าด้านฝืนต่อไปเรานึกภาพออกนะ นะทหารที่ขี้ขลาดอยู่ในสนามรบ นะจริงๆแล้วเนี่ยถูกข้าศึกนะจับได้นะฆ่าทิ้งแต่ตัวเองนี่เนื่องจากว่าขี้ขลาด นะ ก็ยังไม่อยากตาย นะก็เลยปลอมตัวแกล้งตายบ้าง นะหรือว่า ยอมมาเป็น สปาย นะมาสอดแนมบ้างนะไปตกลงกับข้าศึก นะคือกิเลสนะให้เข้ามาสอดแนมบ้างนะให้เข้ามาปั่น ให้สร้างเรื่องเสียหายนะให้กับฝ่ายตนเองบ้างเงี้ยเป็นต้น ก็เหมือนภิกษุที่เป็นอรัชชีเนี่ยแหละ นะผู้ที่พ่ายแพ้ต่ออำนาจของกิเลสตัณหา นะครับราคะโลภะโทสะโมหะ ที่ทำให้เกิดปาราชิกสี่นี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย แต่สุดท้ายไม่ยอมออก จริงๆอ่ะขาดจากความเป็นภิกษุแล้วแต่ไม่ยอมออก ก็พยายามสวมเครื่องแบบเพราะว่าบางคนบอก เพราะเครื่องแบบมันหารายได้ได้การเป็นภิกษุ เดี๋ยวนี้ได้เงินเยอะ เพราะชาวพุทธนี่เป็นชาวพุทธแบบแนวศรัทธาจริต ก็ไปทำบุญที่วัดนะเพราะว่า คิดว่าตัวเองอยากได้ไปสวรรค์ นะเพราะชาวพุทธจำนวนมากเนี่ย นะยังไม่ค่อยฉลาดไม่ค่อยเจริญสติปัญญานะก็จะเป็นแนวศรัทธาจริตเยอะเขาชอบไปทำบุญ นะไปถวายเงินเยอะๆนะให้กับภิกษุเพราะว่าตัวเองหวังสวรรค์ นะหวังโลกหน้า นะสร้างวัตถุ มงคลต่างๆนะสร้างนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย นะแต่ว่า ยังขาดการเจริญสติภาวนา ยังไม่เข้าใจคำสอนพระพุทธเจ้าที่ถูกต้องแท้จริง นะก็ไปถูกภิกษุเหล่านี้นะครับในการหลอกลวงล่อลวงนะภิกษุที่เป็นอลัชชีเนี่ยนะครับเพราะต้องการเงิน อยากได้เงิน พอผู้ที่เป็นภิกษุแล้วเนี่ยถึงขนาดปาราชิกสี่แล้วไม่ว่าจะเป็นการเสพเมถุนการลักทรัพย์การฆ่ามนุษย์หรือการอวดอุตริมนุสธรรมที่มีตนเนี่ย ก็เรียกว่าไร้ความละอายความเกรงกลัวต่อบาปกรรมแล้วนะ ยังไม่ยอมออกจากความเป็นภิกษุยังสวมเครื่องแบบอยู่เนี่ย เหมือนทหารที่ไร้เกียรติ นะเรียกว่าตายคาสนามรบนะแต่ว่าได้มาด้วยการขี้โกงอ่ะ นะก็แกล้งอ้างว่ากลับมาเป็นวีรบุรุษนะเป็นโอ้ผู้กล้าหาญผู้อะไรอย่างเงี้ยเป็นผู้ที่ขี้ขลาดที่สุดในสนามรบตายคาสนามรบเรียบร้อยนะแต่ยอมตกลงกับข้าศึกนะในการปลอมแปลงเข้ามาเป็นสปายเป็นสายสืบมาปั่นอะไรนะทำให้ฝ่ายตัวเองเสียหายก็เหมือนภิกษุเหล่านี้แหละครับที่เป็นอลัชชีเนี่ยสุดท้ายแฝงตัวเป็นพุทธศาสนาสุดท้ายก็ไปกัดกร่อนพุทธศาสนา นะทำให้พุทธศาสนาเนี่ยเสียหายนะพอภาพข่าวปรากฏออกมาก็มีการช่วยเหลือกันเองอย่างเงี้ยนะภาพลักษณ์ยิ่งเสียหายใหญ่ว่าทำไมไม่ตรงไปตรงมาในเมื่อผิดพระธรรมวินัยในขั้นปาราชิกแล้ว ก็ขาดแล้วครับไม่ต้องไปสึกที่ไหนไม่ต้องไปลาสิกขามันขาดจากความเป็นภิกษุเรียบร้อยแล้ว ชาวบ้านฆราวาสทั่วไปก็รู้ นะว่าท่านไปกราบไหว้ได้ไหมล่ะ ภิกษุที่ เสพเมถุน นะ ลักทรัพย์ นะฆ่ามนุษย์แล้วก็อวดอุตริมนุสธรรมที่มีในตนเนี่ย นะท่านเป็นชาวบ้านฆราวาสที่มีศีลห้าเนี่ยนะท่านจะไปกราบไหว้ภิกษุเหล่านี้ได้ไหมอ่ะซึ่งเป็นอลัชชีไปแล้ว จริงๆแล้วถ้าเรามองนะครับในเรื่องของศีลปาราชิกเนี่ย นะกับศีลห้าเนี่ย ก็มีส่วนที่สอดคล้องกันนะ อย่างการปาราชิกนะด้วยการเสพเมถุนเนี่ยมันมีรากมาจากราคะ นะก็การที่ภิกษุผู้ปฏิญาณตนว่าเป็นผู้ถือพรหมจรรย์ นะก็แบบว่าไม่เสพเมถุนนะ แต่ว่าไปละเมิดนะเนื่องจากแพ้อำนาจราคะเนี่ยมันก็คล้ายกับศีลข้อสามของชาวบ้านฆราวาส ศีลข้อสามเนี่ยนะครับก็คือมีคู่ครองสันโดษในคู่ครองแต่คนที่ผิดศีลข้อสามก็คือละเมิด ก็นอกใจคู่ครอง ไปมีชู้มีกิ๊กนะมีโรคหลายใบเป็นต้น นะปาราชิกในข้อของการลักทรัพย์ ก็เกิดมาจากรากคือโลภะ นะไปบวชเป็นภิกษุแต่ก็ยังอยากมีทรัพย์สินเงินทองเก็บสะสม ก็มีรากมาจากโลภะ ก็คล้ายๆกับฆราวาสอะนะที่ผิดศีลข้อสี่ นะถึงแม้ฆราวาสบางคนมีหน้าที่การงานนะมีอาชีพแต่ก็โลภ ก็ทุจริตก็เกิดการทุจริตคอร์รัปชันเกิดการลักทรัพย์เกิดการขโมย อย่างเงี้ยเป็นต้นนะ ปาราชิกในข้อของการฆ่ามนุษย์ ก็เกิดมาจากโทสะ นะเพราะฉะนั้นก็คล้ายๆกับศีลข้อหนึ่งนะในศีลห้าของฆราวาสอ่ะ ก็คือการฆ่าสัตว์นะ ก็คือการฆ่ามนุษย์นั่นเอง แล้วก็ปาราชิกนะครับใน ข้อของการอวดอุตริมนุษยธรรมที่ไม่มีในตนเนี่ย มันก็คล้ายๆกับนะศีลข้อสองแล้วศีลข้อห้า นะในฆราวาสนั่นเองก็คือการพูดปด การพูดโกหกนะการกลับดำเป็นขาวกับขาวเป็นดำการพูดไม่จริง นะการพูดเพ้อเจ้อนะครับอย่างเงี้ยเป็นต้นรวมถึงการขาดสติ นะความมีโมหะคือความขาดสติ นะผสมกับความโลภนะความอยากได้ นะอยากมีอยากเป็นก็เกิดการอวดอุตริมนุสธรรมที่ไม่มีในตนนะเพื่อให้ผู้คนเอาลาภสักการะ นะสรรเสริญมายกย่องมาให้ ก็ไม่ต่างจาก ชาวบ้านฆราวาสนะที่เอายศเอาตำแหน่ง นะครับไปในการคดโกงไปในการหลอกลวงล่อลวง นะครับเอ่อเอาทรัพย์นะของ เพื่อนมนุษย์ด้วยกันเองอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ เพราะฉะนั้นเล่าสู่กันฟัง นะว่าปาราชิกเนี่ย นะมันก็คล้ายๆกับนักรบ นะครับ ธรรมะนะ อยู่ในเครื่องแบบอะ ที่ตายคาสนามรบกับกิเลส นะจริงๆแล้วก็คือมันตายเรียบร้อยแล้วล่ะ ขาดจากความภิกษุไปเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่ามันก็จะมีพวกอลัชชี นะรู้ทั้งรู้นะว่าละเมิดพระธรรมวินัยเรียบร้อยแล้วนะเสพเมถุนไปแล้วนะลักทรัพย์แล้ว นะมีการฆ่ามนุษย์แล้วมีการอวดอุตริพุทธธรรมที่มีตนแล้ว ขาดจากความภิกษุแล้วแต่ไม่ยอมออก ยังพยายามอยู่ในเครื่องแบบนะยังพยายามจะ หลอกล่อนะผู้คนนะในการเอาผลประโยชน์อยู่ นะก็เรียกว่าเป็นนักรบที่อยู่ในเครื่องแบบ นะตายไปแล้ว นะในเครื่องแบบ แต่ไม่ยอมออกนะยังพยายามสวมเครื่องแบบเพื่อจะกลับมารับเหรียญสดุดีนะเพื่อจะกลับมารับผลประโยชน์ต่างๆนะยอมเป็นสปายนะยอม เป็นเอ่ออะไรอ่ะ ผู้ช่วยนะของ กิเลสข้าศึกนะที่จะมาทำให้พระธรรมเนี่ยด่างพร้อยเสื่อมนะก็เปรียบเสมือน สนิมเนื้อในพุทธศาสนานั่นแหละ นะเพราะฉะนั้นสนิมเนื้อในพุทธศาสนามีหลายแบบ นะกิเลสมันเก่งมันมาแบบเนียนๆนี่แหละ นะมันก็ไปหลอกล่อนะผู้ที่อยู่ในเครื่องแบบ นักบวชนะเพราะว่า ชาวพุทธที่มีสติปัญญานะครับด้อยมีศรัทธาจริตสูงเนี่ย ก็จะเชื่อในเรื่องของพิธีกรรมนะเรื่องของเครื่องแบบ เรื่องของสถานที่นะอย่างวัดสถานปฏิบัติธรรมเนี่ยเยอะ นะตามหลักจิตวิทยาเขาเรียกว่า stereotype อะนะเวลาเราเห็นคนในเครื่องแบบนะเราก็มักจะเชื่อว่า ตำรวจอยู่ในเครื่องแบบนี้ดี ทหารอยู่ในเครื่องแบบนี้ดี นะภิกษุอยู่ในเครื่องแบบนี้ดี แต่ตามข่าวที่เราเคยเกิดปรากฏใช่ไหม ก็พบว่า ตามความเป็นจริงแล้วคนอยู่ในเครื่องแบบเนี่ย นะเป็นคนชั่วคนร้ายก็มีไม่น้อยนะครับแต่ก็ไม่ปฏิเสธนะว่าคนดีก็มีมากนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ